ย้อนเส้นทางชีวิตเบลล่า ราณี จากนางร้ายสู่นางเอกแถวหน้าที่ใครๆรัก ถือเป็นนางเอกแถวหน้าของไทยที่มีผลการแสดงเป็นที่จดจำและแฟนๆรักมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้สำหรับเบลล่า ราณี แคมเปน ซึ่งหากย้อนเส้นทางชีวิตของเธอแล้วต้องบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายและเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากๆ เพราะจากนางร้ายและพลาดชั้นก้าวขึ้นสู่นางเอกแถวหน้าไม่ใช่ว่าใครๆจะทำได้ เบลล่า ราณี เกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2532 ปัจจุบันเธออายุ 34 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระดับปริญญาโท ที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย 3.50 เบลล่าเริ่มต้นงานในวงการจากภาพยนตร์มึงกูเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ก่อนเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงช่อง 3 เริ่มต้นด้วยละครเรื่องรอยมารในฐานะนางร้ายในปี พ.ศ. 2554 ในปี พ.ศ. 2556 เบลล่าได้รับบทนำเป็นครั้งแรกในละครเรื่องพรพรหมอลเวงคู่กับบอยปกรณ์ ซึ่งจากละครเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในปีเดียวกัน เบลล่าแสดงละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุฒิพัฒน์ร่วมกับเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธออย่างมาก ปีถัดมาเบลล่ามีละครด้วยกันถึง 3 เรื่อง ละครฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องลูกทาสกับเคนภูมิภูมิ เพลิงฉิมพลีแสดงคู่กับอั้มอธิชาติ และพบรักแสดงคู่กับหมากปริญสุภารัตน์ ในปี 2559 เบลล่ากลับมาร่วมงานกับเจมส์จิรายุอีกครั้งในปฎิวรัตดา หลังจากเคยร่วมงานกันในละครเรื่องคุณชายพุฒิพัฒน์ ก่อนที่ต่อมาในปี พ.ศ. 2561 กับผลงานบุพเพสันนิวาส แสดงคู่กับโป๊ปธนวรรธน์ ละครแนวรักตลกอิงประวัติศาสตร์ ที่กลายเป็นปรากฏการณ์และสร้างชื่อเสียงระดับมาสเตอร์พีซให้กับเธอ ปัจจุบันเบลล่ายังคงเป็นนางเอกที่ขายฝีมือทางการแสดง มีผลงานเรื่องเยี่ยมตามมาอีกมากมาย อาทิ กงกรรม ภาพยนตร์อีเรียมซิ่ง ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 และละครเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งเป็นภาคต่อของละครบุพเพสันนิวาส ซึ่งผลงานของเบลล่านั้นล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องเรตติ้งและรายได้ระดับปรากฏการณ์ เป็นการยืนยันได้อย่างดีว่าเธออยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานและมีคุณภาพ รวมทั้งเป็นที่รักของแฟนๆทั่วประเทศจริงๆ